เออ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  เออ โอ้โหพี่เดือนก็เต้นได้ครับ เขาให้เขาให้ส่งน้องดาวกินนะ เออเออ สวัสดีครับสวัสดีแม่ซีทุกคนทุกท่านนะครับมาดูครับวันนี้มีอะไรกันนะครับ วันนี้มีแห่แห่ แห่พระนะครับแห่พระสงกรานต์นะครับดูพี่เดือนครับ พี่เดือนก็เต้นได้นะครับ เออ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  เออ โอ้โหพี่เดือนก็เต้นได้ครับพี่เดือนก็เต้นได้ครับผมโยกอย่างเดียวนะครับ คุณชายสายโยกของเรานะครับ คุณชายสายโยกของเรานะครับเราก็มาดูน้องดาวนะครับ ดูน้องดาวกันนะครับผม ก็เป็นประเพณีที่ต้องสืบสานกันต่อไปนะครับ เออเออเออ น้องดาวก็เอา น้ำไปส่งพระนะครับโอ้ดูน้องเสื้อนะครับ เขาให้เขาให้ส่งน้องดาวกินนะ เออเออเออ เออดูนะครับ ดูนะครับ โอ้โอ้
ถ่ายรูปได้ถ่ายรูป
ครับ
ถ่ายรูปกัน action
ดูนะครับ เออนะครับผม
จะไปต่อบ่หรือจะกลับ
สืบสานประเพณีนะครับ
ไม่จะไปต่อหรือจะกลับ
วันนี้ วันนี้อ้วนหุ่นน้ำเลยครับนี่ดูนะครับ เออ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  เออ เออเออเกลือเล่นน้ำนะ ก็จะ ขบวนก็จะตั้งรถกลับนะครับผม ขบวนก็จะตั้งรถกลับนะครับ โอ้โห
ครับต้องขอขอบคุณนะครับดาวมงคลนะครับที่ได้ร่วมทำบุญนะครับวันนี้เนาะ ของครอบครัวนะครับกับ เอฟ ซี นะครับขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนานะครับอย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยนะครับตลอดปีนะครับขอขอบคุณครับ
โอ้พี่ๆก็มายืนเล่นด้วยนะครับ โอ้ เออ เอออุ้ยดาวอย่ายอมดาวเอาเต้นเต้นแข่งเอาเต้นแข่งเอา เออเฮ้ย เออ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 พ่นอีกแล้วพ่นอีกแล้วเออ พ่นใส่แม่ เอฟ ซี แล้ว พ่นแม่นด้วยนะพ่นแม่นด้วย เออเออร้อนนะอากาศร้อนนะแต่อันนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วนะครับแต่ สี่โมงเย็นแล้วแต่ก็มีแดดอยู่นะครับสี่โมงเย็นประมาณสี่โมงเย็นนะครับ โอ้ย เออเออเออ เออ เออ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  โอ้โหไปแล้วครับขบวนไปแล้ว
บ่มีหยาเลย จ้า
โอ้โห ดนตรีเริ่มหายดาวก็หยุดเต้น <laughs> ไปครับ <coughs> ก็กลับกันครับ เสร็จแล้วนะครับ โอ้โหเราก็ทำความสะอาดที่น้องเดือนกับ แม่แป้งเสร็จแล้วเหลือพี่เดือนนะครับเหลือโอ้โอ้พี่น้องเจ้ากับแม่แป้งกับน้องดาวเสร็จแล้วเหลือของพี่เดือนนะครับ ยังไม่ทำความสะอาดนะเพราะว่าพ่อเรือนพาน้องดาวมา ร่วมขบวนแห่อยู่นะครับกำลังเสร็จนะครับ กำลังเสร็จนี่นี่พี่ชายสุดหล่อของเรานะครับ พ่อน้องกันเจ้าก็อยู่นู่นนะครับทำไมไม่ได้เอาน้องกันเจ้าไปก็ ลุงยังคุม แม่แป้งได้ไม่เต็มร้อยนะครับ ยังไม่เก่งนะครับ เขาเรียกไงยังไม่ เก่งพอที่จะเอาไปใกล้เครื่องเสียงได้เพราะว่าจันเจ้าก็เป็นช้างเด็กด้วยนะครับ เดี๋ยวแม่แป้งก็ตื่นง่ายด้วยเผื่อตื่นเผื่ออะไรก็จะ ควบคุมกันยากนะครับ เพราะว่าพ่อเดินจับน้องดาวด้วยนะครับ ไม่มีใครดู แม่แป้งช่วยลุงนะครับ ก็เลยต้องเอาไว้นี่นะครับ ไม่ได้เอาไปเล่นด้วย แต่ก็ เล่นอยู่นะครับ เราก็พาน้องเล่นน้ำตลอดนะครับ แต่แค่ไม่ได้ไปร่วมขบวนแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าลุงยังไม่ชำนาญการ <laughs> แล้วรออีกสักแป๊บก็น่าจะได้แล้วนะครับ เฮ้ยดู ดูสภาพเล่นน้ำอยู่นี่ก็เล่นเหมือนกันเนี่ย ดูเปื้อนหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นะครับ โอ้ย อึ๊บอึ๊บโอ้โห ได้ยินเสียงเครื่องเสียงแล้ว ตื่นนะครับ เฮ้ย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 มาหาเรื่องเหรอ มาหาเรื่องเหรอวะเออโอ้โหโอ้โหโอ้โหเออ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 ถ้าไม่มีเชือกเดี๋ยวพี่จันเจ้าชนพี่ปื้มแน่นอนเลยนะครับ เฮ้ย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับแม่ๆครับโอ้โห ไอ้น้องสาวก็อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวรอให้เก่งเดี๋ยวจะพาออกงานกับพี่ดาวเด้อสวัสดีครับแม่ๆครับ